ระขายวันนี้เป็นวันสุดท้ายเพราะ
ทำไมอ่ะ
เพราะเดี๋ยวนะฮะเพราะพริกราคาแพงครับป้าแจ้งว่าพริกถูกลงเมื่อไหร่จะกลับมาขายอีกครั้งตอนนี้พริกโลละ220 บาทมันแพงมาก
ครับสมเกียรตินะคุณต้องสงสาร มั่งนะบางทีคนขายเนี่ยบางทีลูกค้าอยากจะกินของอร่อย แต่อยากไปกินของถูก
ฮะ
ก็ต้องบอกคุณสมเกียรติว่าของถูกอ่ะมันไม่ค่อยอร่อยคุณสมเกียรติ
ครับ
และของอร่อยมันไม่ถูกแล้ว
ใช่
และยิ่งยายปูดเนี่ยสมเกียรติก็รู้จักปากแกอยู่แล้ว
ครับ
แกไม่แคร์กัน เพราะว่าอะไรสมเกียรติ
ฮะ
แกเป็นเจ้าของ ที่ดินริมทะเล ที่ตรงบางพระเป็นสิบสิบไร่อะแกบอก
อืม
กูไม่ขายกูก็มีแดกขอโทษบทอภัยก็พูดภาษาคนชุมชน กูไม่ได้ขอใครแดกกูทำมาหากินให้สมเกียรติแดก สมเกียรติแดกไหม
อืมก็ได้ครับ
แล้วสมเกียรติไปเคยไปแดกไหม
เคยครับ
แล้วถูกแกบอกว่าจะแดกหรือไม่แดกแล้วสมเกียรติแดกเปล่า
เออครับก็ไม่ค่อยได้โดนเท่าไหร่ครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
สมเกียรติไม่เคยต่อปากต่อคำแกเลยเหรอ
ใช่ใช่เกรงใจกลัวแกฮะ
โอ้โหเกียรติกลัวใครแล้ว มีใครในโลกที่สมเกียรติกลัวบ้างวะ
<laughs> ครับ
โอเค
อ่า ได้เลยก็บอกว่าใครใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟที่ไม่ช้อยการันตีว่าอร่อยมากที่ของป้าอูที่บางตลาดบางพระเนี่ยนะครับวันนี้เขาขายวันสุดท้ายแล้วตอนนี้น่าจะหมดแล้วด้วย
แล้วมีเบอร์ไหมพี่
ไม่มีเหมือนกันนะพี่จีแต่วันนี้น่าจะบ่ายสองบ่ายสามน่าจะหมดแล้วเนาะ
คนหาเบอร์ก็ไม่ได้ หมดแล้วก็ขายดี
เนาะเพราะฉะนั้น
มากนี่ก็เดี๋ยวพี่ถ้ามีเบอร์จะโทรไปคุยกับแกนิดบอกว่าวุฒิ
นะฮะ ครับ
นะเราก็จะพริกมันแพงเราเคยขาย30 บาทนะก็ขึ้นไป 40บาทด้วยวะ
สักหน่อยฮะสักหน่อย
ถ้ามันอร่อยจริงคนก็ไม่หนีแกไปไหนหรอกยายอุ๊ด
ใช่ ใช่
ใครด่ายายอุ๊ดได้เนี่ยพี่สันติด่า
ฮะ
แล้วก็จะเอาเหรียญน่ะเหรียญทองคำเลย
ครับ
มาให้พี่ยังอยู่เลยยายอุ๊ดไม่ได้ไปให้สมเกียรติหรอก
ฮะ